สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งจริงๆมันเกินปีแล้วน่าจะสองปีแล้ว อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนโน้ตที่อาจจะไปไวดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้นะจะมาพูดถึงมะขุมะมะเขือ มะเขือม่วงหรือว่ามะเขือยาวนะครับผม ว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องมาดูค่า pH กันก่อนนะครับ ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชนิดนั้นเนี่ย มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของมะเขือม่วง หรือมะเขือยาวเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ทำให้สุกอ่ะจะอยู่ที่เก้านะครับผม แต่ถ้าทำให้สุกแล้วอ่ะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับฮะ นี่มัน มากกว่าเจ็ดนี่ถ้ามากกว่าเจ็ดนี่แสดงว่ามันแทบจะไม่มีกรดหรือว่ามีกรดแค่เพียงเล็กน้อยเองนะครับผม ดังนั้นคนเป็นไหลย้อนอ่ะสามารถกินได้แน่นอนครับผม แล้วก็มะเขือยาวเนี่ยเป็นผักที่มีไฟเบอร์อยู่สูงพอสมควรเลย ไฟเบอร์เนี่ยดีต่อคนที่เป็นกรดไหลย้อนมากๆนะผม เพราะทำให้เราย่อยง่ายขับถ่ายง่าย แล้วก็ยังสามารถช่วยดูดซับกรดได้ด้วย ไขมันก็น้อย นี่มันดีมากๆสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเลยนะครับ อืม แต่ว่าบางทีนะก็ขึ้นอยู่กับเมนู เมนูด้วยที่เรากินอ่ะ อย่างเช่นมะเขือยาวชุบไข่ทอดมันอาจจะอมน้ำมัน หรือว่าถ้าเราเอามะเขือเนี่ยไปจิ้มน้ำพริกกะปิ ก็อาจทำให้เราเกิดอาการได้ คือบางคนอาจจะมีแบบ กรดไหลย้อนที่รุนแรง แค่กินอาหารที่มีพริก หรือว่าอาหารที่อมน้ำมัน มันย่อยยากอะฮะ แล้วการกินอะไรเผ็ดๆเนี่ยมันมันจะทำให้กรดกระเพาะหลั่งกรดออกมามากกว่าเดิม คือมันจะหลั่งมาอัตโนมัติเลย เราห้ามไม่ได้ ดังนั้นถ้าอยากจะกินมะเขือยาวหรือมะเขือม่วงแบบ safe ปลอดภัยที่สุดนะ เอาไปต้มกินครับผม จิ้มซีอิ๊วนิดนึงก็ได้ หรือจิ้มน้ำพริกกะปินิดนึงก็ได้ จิ้มแบบไม่ทำให้เราแบบเกิดอาการนะครับผมเรารู้ได้ว่าเกิดอาการเกิดอาการไหม ก็ต้อง กิน กินแล้วก็ต้องรอสักพักอะถึงถึงจะรู้อะครับผม ถ้าเรามีอาการก็ไม่ต้องกิน ถ้าเราไม่มีอาการก็กินต่อก็ได้ครับผม ก็สรุปมะเขือยาวมะเขือม่วงกินได้แน่นอนครับผม แต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็ต้มกินหรือปรุงน้อยๆดีกว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องเครียดกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ